นี่จากช่างนิวช่างนิวทำอะไรครับวันนี้
วันนี้วันนี้ติดตั้งบานประตูครับ
นี่ฮะช่างนิวติดตั้งบานประตูนะฮะ นี่ฮะ ต้องใช้อย่างนี้เลยนะครับท่านที่ไม่เคยเห็นนะครับดูฮะ การติดตั้งบานประตู ไม่ง่ายและก็ไม่ยากจนเกินไป นะฮะช่างนิวนะฮะนี่ก็ นี่นี่เป็นอุปกรณ์นะครับ การติดตั้ง
อุปกรณ์เซาะร่องหูกบ
อืมนี่ฮะนี่ติดตั้งไปแล้วนะครับบานประตูครับ นี่วันนี้นะฮะ
ก้อนเจาะเดือย
นี่ครับ นี่ฮะโดยช่างนิวนะฮะช่างนิว นายช่างใหญ่นะฮะนายช่างใหญ่ ประจำบริษัทนะครับ
แอดเดส
แอดเดรสนะฮะ นี่ครับ แน่นอนเลยนะครับ เครื่องมือพร้อม ติดตั้งพร้อมก็ติดตั้งง่ายนะฮะแต่ถ้าไม่พร้อมก็ ยากนะฮะ นี่ฮะ
เซาะล่องใส่เดือยใส่สลัก
นี่นี่ฮะ
บานและวงกบเนาะ
นี่ฮะ
ไม่ต้องใช้สิว
นี่ฮะเห็นไหมฮะ ไม่ต้องใช้สิ่วเหมือนสมัยก่อนเนาะ สมัยนี้อุปกรณ์ทุกอย่างมีให้พร้อมนะฮะ นี่ฮะ นี่คืออุปกรณ์ นี่คือ บานประตูที่ เนี่ย ที่เสร็จไปแล้วนะครับ เนี่ยโดยนายช่างนิวนะนายช่างใหญ่นะครับ นี่ครับ ฝีมือ สองสามนะฮะ แล้วก็นี่อีกบานเนี่ยนะฮะ นี่ครับ ตัวห้องน้ำแล้วห้องครัว แล้วห้องข้างบนด้วยนะครับ นี่ฮะนี่เป็นห้องครัวนะฮะ เป็นงานจานิวรับสร้างบ้านนะครับ
ลองนี้น่าจะสักสี่รอบเนาะน่าจะได้
สี่รอบนะฮะนายช่างบอกว่าสี่รอบน่าจะได้ระดับนะฮะ
แค่สักสี่รอบแหละเพราะไม้แข็งอยู่
อืม นี่นี่เขาเรียกว่าเจาะอะไรนายช่าง
นี้เจาะเจาะเดือยสลักครับ
เดือยเดือย
เดือยสลักบานประตู
อ๋อเดือยสลักบานประตูอันนี้เป็นเครื่องมือเขาเรียกว่าอะไรครับนี่
ครับ
เครื่องมือเนี่ยตรงเนี้ย นี่นี่ตัวจับเนี่ย
อันนี้เป็นแท่นครับแท่นจับ
อ๋อสมัยนี้ ไม่ต้องใช้สิวแล้วเนาะ
ครับอันนี้อันนี้เป็นแท่นจับแท่นแท่นจับครับใช้
นี่นี่ครับ
สว่านควงเลย
นี่
มันทำหน้าที่คล้ายๆโรเตอร์ครับ
นี่นี่ครับก็วันนี้มาเจอในช่างใหญ่ติดบานประตูนะครับ นี่ครับ ก็ได้เห็นกรรมวิธี เรียบร้อยนะครับนี่ฮะแต่ว่ายังไม่เรียบร้อยนะให้ดู ว่าวิธีการเจาะสมัยใหม่คือ
งานเนียนครับงานเนียนสวย
อะไรฮะ
วงกบครับวงกบลูกค้าไม่ช้ำครับ
นี่ครับ งานเนียนนะครับบอกเนี้ยเนี่ย นี่ครับเมื่อก่อนใช้ซิวนะเดี๋ยวนี้ใช้เจาะนะครับ ใช้สว่านเนี่ย สว่านไฟฟ้า เจาะเลยนะครับนี่ครับผม ครับ นี่ครับวันนี้ก็พามาดูการเจาะเขาเรียกเจาะอะไรนะนายช่าง เจาะเดือย
เจาะเดือยสลักประตูครับ
เดือยสลักประตูแบบคร่าวๆนะครับวันนี้ก็ กับช่างนิวนะฮะเขมชาติ ชาแนล ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับ วันนี้กับช่างนิวขอตัวไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ นี่ครับช่างนิว บ๊ายบายครับช่างนิว